สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC In Love Official ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC In Love ด้วยนะครับ
ในเมือง เขาหาไม่เอาไปยาย น้องเพิ่งซึกออกมา คิดฮอดนานแล้ว ใจเย็น หมอล่างกำลังสิขอซ้อม แป๊บเดียวเดือนหน้าก็ซ้อมแล้วเร็วมากเดือนนี้เร็วมากเนาะ หน่อไม้ดองค่ะ อันนั้นหน่อไม้สด กระบะกับนัวค่ะอยู่
มันตุ๋ยกินได้
<laughs> ฟาวลินเลย นัวนี่หรือเปล่า
รสดี
รสดี ไม่เห็นเปลี่ยนบ่ได้มาไหลเลย บ่ได้ไหลเลยอ่ะ จริงๆมาไลฟ์ในเนี้ยก่อนเวลาที่เราแต่งหน้ามัน ก่อนหน้านี้มันเหมือนปิดกั้นแหมมันเหมือนยอดคนไม่ขึ้นแหมเขาเรียกว่าคอยเดี๋ยวมาไล มักไปไลอยู่ใน IG อุ้ยบอกเดี๋ยววันนี้ วันนี้แจ้งเตือนเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณใจส้ม คือเมื่อคืนอะแสดงอยู่นครพนม แล้ว วันนี้ก็ มาที่สกลนครก็เลยไม่ได้กลับบ้านก็นอนที่นครพนมเมื่อคืน นะคะ นี่ค่อยสิกลับ ลงข้อนี้ยัง
Confirm ครับ
อืม
20
ขอบคุณค่ะ
ใช่
น้องแฝด อยู่บ้าน แล้วก็ กลับไปบ้านย้ายมั้งมื้อนี้มันไปเฮ็ดธุระอีหยังบ่รู้ เดี๋ยวก็คงไล่มั้งค่ะ บ่รู้คือกัน แต่ว่าเมื่อกี้โทรหาเพิ่นอยู่ ขาวไหม ก็ขาวนะ สีเล็บใช่ไหม อืม แซ่บจ้า น้องเล่นผีล็อก ค่ะ ขอบคุณบาร์บีคิว กิน3คนค่ะ
เร็ว
แอนอัธชัย ช่องใครอ่ะ
ลิ้นฟาวอะ
เอออีหลี ฟาวอีหลี
จะพูดว่าฟาวก่อน
เอาจริงกินเลยทั้งนี่แหละ กินแท้ๆแล้ว กินได้นิดเดียว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณของขวัญด้วยจ้า ป้าคนเมือง1,700คุณอ่ะ ข่อยบ่ได้ไล่เด้อเทื่อพี่น้อง มื้อนี้มีงานอยู่พังโคนสกลนครค่ะบ้านบาวแดง แสดงตอนประมาณเที่ยงคืนถึงตีสอง วันนี้ขึ้นเที่ยงคืนถึงตีสองแล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่สกลนครแวะกินข้าว แล้วกำลังจะไปที่ พังโคน ออกจากบ้านมาตะหมู่บ้านนี่แหละ หลังจากที่ไป คืนว่าอย่าง ทำพิธียกเสา วางเสาหอประชุมห้องประชุมนะคะอเนกประสงค์ที่โรงแรม The Boss Green สารคามก็ หลังจากนั้นก็คือ ออกมานครพนมต่อนะคะ แล้ววันนี้ก็แสดงที่สกลก็เลยไม่กลับบ้าน ประเด็นเนี่ยคือไม่เห็นงานนั่นแหละพี่น้อง ข่อยกับบ่ได้เอาลูกมานำ อ้วนค่ะอ้วน จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคน บางคนก็ ว่าอ้วนหรืออวบหรือผอมหรือชอบมันชอบไม่เหมือนกัน แต่สำหรับแอนแอนรู้สึกว่า แอนโอเคที่หุ่นตัวเองเป็นแบบนี้เพราะว่า มันไม่ผอมไม่รู้อ่ะชอบ ดูไม่โทรม กำลังดีแต่ก็อย่าแบบมากไปกว่านี้ อ้วนมากกว่านี้ไม่ได้ แต่ว่ามันขึ้นยูถ่องอีหลีได้กับลูกชิ้น
อืม
ยูเลยบอก
มันก็สิบ่กินได้เมื่อคืนนี่
ยูอีหลียูใครอีหลี หมอฉันจะกินนั่นสิล่ะถ้าฉันตื่นประมาณ11 โมงฉันสิมากินประมาณ5 โมงแลงแล้วก็หิวอีกรอบนึง คำๆแต่ว่าเมื่อวานนี่คือเรากินตอนเช้ามันบ่ประมาณ10 โมง 10 โมงแล้ว เลยมาหิวอีกตอน5 โมงแลง พี่บอยก็อยู่บ้านค่ะ ลูกกับไม่เห็นงาน เนาะ โง่เฮงโง่เฮงดี คนที่มีเหนียง มีแก้ม แต่ออกกล้องมันก็จะบวมบวมแหละบวมอยู่แล้วออกกล้อง
ไม่อยากจะมาเสิร์ฟน้ำให้กูดอก
น้ำมันได้มาอยู่
ฮะ
น้ำมาอยู่
ยังแบบ ลืมน้ำบ่ค่ะวางสิ
อย่าวีนนะ
บ่มี
จ้า ค่ะ อ๋อเลยแล้วเพิ่งกะไรมั้ง
ก็จะเมนูน่ะ เอาไปให้แล้วก็แบบนี้
ใคร
โอ้
มันกับกวงเนาะ
เมนูแล้วก็เอาเรียกไปเลยเด็บอกแม่มาถูกมันนี้เลย
เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเมื่อย
กินเขาวเด้อจ้าร้องเพลงบ่ได้มันสิได้ผัวเฒ่า พี่นิ่ม
นะครับ ดนตรีครูอาจารย์กัน
เออไม่มีศรีสะเกษเลยเนาะ ไม่มีศรีสะเกษเลย ช่วง
มันเริ่มจะช่วง
2 เดือนที่แล้วอ่ะคือมีแต่กรุงเทพอย่างนี้ก็ไปกรุงเทพอีกแล้วจนถึงเกือบสิ้นเดือน แต่สิไปอยู่ฟังทางบุญล่ะ แต่ไปกรุงเทพเดือนรอบเดือนนี้ก็2 รอบแล้วเนาะที่เราไป ลงไปเนี่ยเป็นเดือนที่3อิ่มแล้ว
อีหลี
กินในห้ามนี่
บัว เขากินน้ำบาด
แมน
เดียวหนึ่ง
บอเจ็ดห้า สิได้กินอีกอยู่หน่อย
มีอาแซ่บแกงหน่อไม้แซ่บเนาะ
อืม
ไปเถอะ
ใช่ค่ะ ลืมรูดซิปค่ะ พอวุฒิ เจอกันที่สุราษฎร์ได้เลย มีภูเก็ตมีสุราษฎร์เนาะ
ทุรสองเทีย
แล้วก็มีลาวเวียงจันทร์นะคะ14
โต๊ะเต็มแล้ว
โต๊ะเต็มแล้วโอเคจบ แสดงว่าเฮาแล้วจากพยัคฆ์เฮาต้องตีรถมาเลยได้นี่แม่นบ่เราต้องขามด้านประมาณจักโมง
6 โมงก็ได้
6 โมงหยัง
6 โมงเช้าหกเอ้า
6 โมงแลงบ่
เอาจิมาน
8 โมงก็ได้
เฮาเดี๋ยวนี้มาแล้วบ่
เช็คถ้างั้นต้องเช็คเวลามันจะได้วางแผนว่ากลับมาจากพยัคฆ์คือเราต้องมาหนองคายดิ คาซิมิใส่เวลาอีก
แสดงว่าเขาเรียนลาวแล้วเขาก็นอนหนองคายก่อนเนาะ
ใช่ กลับข้ามมันข้ามมาได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ต้องนอนอยู่นั่นก่อน
งาน แต่ว่าเขาเล่นหนองคาย
ก็สิได้นอนอยู่ลาวเหรอคืนหนึ่งอุ้ยตะยานบ่ เป็นตะยานบ่
เขาอยู่ในบางแก่นไปจะได้
บ่เคยไป แสบบ่จ้าแสบจ้า มึงตำบักหุ่ง สดบ่ จวงฟาวลินนี่
ลองสดบ่
มันฟาวลิ่น
ฟาวลินอันนี้แหมแคบหมูแหม มันนัวมาก นัวเลิก
แคมป์ซิลในบ้านดี
แซ่บจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากๆที่ ติดตามน้องแฝดด้วยนะคะ อุ้ย ป๊าดพี่เจ้ย ป๊า
ตำนี้แซ่บ
ด
ตำนี้แซ่บ ตำปลาแซ่บ
เดทผ้าไทยบายครูอ้อม สวัสดีค่ะ แม่อย่าเพิ่งลงไลน์นะสวัสดีค่ะติดตามพี่ตลอดเลยขอบคุณค่ะ